คุณดาวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณดาวอายุเท่าไหร่คะ
อ่ะอ่ะ
ยี่สิบห้าค่ะ
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าดาวขอไว้พี่จะไม่ด่าเพราะว่าดาวขอไว้โอเค
ออกตัวแล้วนะอืม
ไปทำอะไรมาเล่า
เรื่องเกิดจากว่าแฟนไปมีอะไรกับเด็กอายุสิบห้าแล้วครอบครัวของเด็กอายุสิบห้าให้แฟนไปขอโดยที่แฟนอ่ะบอกเราว่าเขาจะไปรับผิดชอบเด็กคนนั้นแต่เขาอ่ะจะมาใช้ชีวิตอยู่กับเราปกติ
ไปรับผิดชอบคำนี้คืออะไรส่งส่งเสียอย่างเดียวหรือว่าไง
เขาจะเรียกว่าไปผูกแขน
ผูกข้อไม้ข้อมือ
ผูกข้อไม้ข้อมือ
อ่าประมาณนั้นค่ะใช่
อืม
แฟนอายุเท่าไหร่คะ
อายุเท่ากันค่ะ
ยี่สิบ
ยี่สิบห้
ยี่สิบ
ห้า
า
ห้า
คบกับดาวมากี่ปีแล้ว
ปีนี้ปีที่สองแล้วค่ะจะเข้าปีที่สองแล้ว
โอ
จะเข้าปีที่ส้องก็คบไม่นานไม่นาน
เพิ่งปีกว่าเองอ่ะ
ขอโทษนะคนอันนี้แสดงว่าเขานอกใจคุณดาวเลยใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ค่ะ
แล้วยังไงแล้วดาวจะจัดการยังไงต่อกับสิ่งเหล่านี้
อืม
เรื่องมันเพิ่งเกิดเมื่อวานนะคะยังยังไม่รู้จะทำยังไงเลย
อ๋อ
สดสดร้อนร้อน
แล้วยังไงที่ไม่ให้พี่ด่าเนี่ยคือ
ๆคือ
หนูจะไม่เลิก
ใช่จะไม่เลิก
อ่าแล้วยังไงอ่ะก็ดูไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลยอ่ะปัญหาคืออะไรอ่ะ
ปัญหาคือหนูเองอะตัดใจไม่ได้ประมาณว่าหนูอะกับแฟนอะคบกันทำงานที่เดียวกันแต่ว่าเวลาเลิกงานเราอะจะไม่เหมือนกัน
อ่า
แล้วเขาก็วันก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุเขาก็ทะเลาะกันกับเราแต่ว่าเคลียร์กันลงตัวแล้วแต่เหมือนยังเคืองๆอยู่เขาก็หนีไปดื่มที่บ้านเพื่อนเขาแล้วเขาก็
อ่า
อืม
หายไป หายไปทั้งคืนเลย
อ่า อ่า
เราติดต่อไม่ได้ให้แม่เขาให้พี่ติดต่อก็คือติดต่อไม่ได้แล้วเขาก็กลับมาอีกทีตอนเย็น
อืม
โดยที่ทุกคนไม่อยากเล่าถึงไม่อยากพูดถึงว่าเขาไปไหนมาเราก็เลยถามเจ้าตัวเขาก็เลยสารภาพว่าเขาไปมีอะไรกับเด็กเขาเล่าแค่ว่าเขาเมาแล้วเด็กพาเข้าบ้านแล้วตื่นเช้ามาทางญาติฝ่ายนู้นผู้ใหญ่ฝ่ายนู้นเขาก็ให้ไปแต่งให้ไปขอผู้ชายก็กลัวคุกเนาะเขากลัวคดีกลัวอะไรเงี้ยบ้านเขาก็เลยบอกว่าอาจจะรับผิดชอบเด็กผู้หญิงคนนั้นโดยการไปเหมือนว่าผูกข้อต่อแขนอะไรกันให้มันเรียบร้อยแล้วเขาก็มาบอกเราเราก็เลยถามว่าแล้วจะให้ทำยังไงจะให้เราถอยให้หรอแล้วจะไปอยู่กับเด็กคนนั้นใช่ไหมเขาก็บอกว่าเขาไม่อยู่เขาจะแค่เหมือนไปรับผิดชอบว่ามีอะไรกันไปผูกข้อไม้ข้อมือแต่เขาจะมาใช้ชีวิตอยู่กับเราปกติเหมือนปกติเลยแต่ขอแค่ว่าระหว่างเรื่องเนี้ยอย่าเพิ่งไปบอกใครอย่าเพิ่งทำอะไรให้เรื่องนี้มันจบก่อนโดยที่เขาแบบเขาก็ไม่ได้พูดถึงว่าเราจะรู้สึกยังไงเลย
อืม
เขาป้องกันไหมคืนนั้นอ่ะ
โอ้เมาอ่ะ
เราพยายามถามนะคะว่าเขาป้องกันไหมแต่เขาก็ยืนยันว่าเขาป้องกัน
ฉันคิดถึงอะไรรู้ป่ะหรือว่าไอ้เด็กคนเนี้ยอาจจะมีน้องท้องมาก่อนลวงมาก่อนลวงอยู่ๆก็ลวงผู้ชายเข้าบ้านเข้าบ้านปุ๊บญาติมาเลยไงเข้าชาร์จเลยอ่ะ
ลวงเหรอ
มันแปลกมาก
เออเพราะเพราะ
มัน
เลยอะ
ว่านิดนึงว่าเออเขาเมาที่ไหนแล้วทำไมอยู่เด็กคนนี้ไปเจอแล้วเอาเข้าบ้านถูกไหม
แปลกประหลาด
คือตอนแรก่
ใช
หนูอะด้วยความเชื่อใจหนูก็คิดว่าเขาแค่เหมือนไปกินเหล้ากับกับที่ที่เขาทำงานที่เขาทำงานโซนโซนเดียวกันกับที่เด็กบ้านเด็กคนนี้อยู่ก็อาจจะมีการแบบรู้จักกันเคยเจอเคยพูดคุยก็รู้แค่นั้น
อืม อืม
พอวันต่อมาก็คือเช้าของเมื่อวาน
อืม
อืม
เช้าของเมื่อวานเนี่ยก็เลยไปส่องส่องเฟซน้องคนนั้น
อืม
น้องคนนั้นเขาก็ลง story
อืม
เราก็เลยได้รับรู้ว่าเขาไม่ได้แค่เมาแล้วพลาดไป one night stand กับเด็กคนนั้นกลายเป็น
อืม
อืม
ว่าเขาคุยกันมาเป็นเดือนแล้ว
อ้
นั่นน
แล้วเด็กคนนั้น
าว
ะ
เด็กคนนั้นชวนเขาเข้าบ้านก็เลยเหมือนตกกระไดพลอยโจรเข้าบ้านไปมีอะไรกันแต่ก่อนหน้า
อ้าว
ใช่
นั้นคือเขารู้จักกันมาเขาคุยกันมาก่อนหน้านั้นโดยที่เราไม่รู้
คุยคุยในเชิงอะไรชู้สาว
เออ
ผู้สาวค่ะแล้ว
อ๋อ
คือ
อ่า
ถ้างั้นไม่ตกกระไดแล้ว
อ่าอ่างั้นถูกต้องแล้วเพราะเราเรากำลังมองสองเคสว่าหนึ่งคือเขาถูกลวงถ้าบอกว่าเป็น
ใช่ หรือว่าเขาเพิ่ ค่ะ
one night stand อาจจะถูกลวงหรือเขาอะคุยกันมานานแล้วแล้วเราไม่รู้
ใช่ก็คือเขาก็นอกใจแบบเต็มเต็มสูบอะ
เออเขาก็นอกใจเขามีคนอื่นอะ
เป็นสู่
ใช้แค่อ้างว่าเมาในการไปมีอะไรเท่านั้นน่ะ
ถามเขา ถ้าถ้าไม่เกิดเรื่องเนี้ยถ้าพ่อแม่เด็กเขาไม่รู้อ่ะเราจะรู้ไหมว่าคุณคุยกันเขาบอกไม่รู้แล้วถ้าสมมติว่าเราไม่รู้หรือไม่เกิดเหตุการณ์นี้คุณจะเลิกคุยไหมเขาก็ตอบส่งๆว่าก็คงเลิกแหละเราก็เลยถามเขาว่าแล้วทำไม
ก็ตอบอะไรก็ได้เนาะจริงๆอืม
แล้วทำไมถึงเลือกเราทำไมถึงยังจะกลับมาอยู่กับเราล่ะทั้งที่เราก็ไม่ได้มีอะไรดีเราเคยถามเขาในเชิงสิบแปดบวกไปแล้วว่าแบบเออทำไมคุณถึงไปมีแล้วเราไม่มีอะไรให้ในสิ่งที่คุณอยากจะได้เขาตอบมาว่าเออมันยังเด็กมันสวยหุ่นมันดีคือเด็กสิบห้าค่ะเขาจะโตเกินวัยเนาะเขาก็จะสูง
อืม
อืม
จะยาวหุ่นกำลังดีอะไรอย่างเงี้ย คือเขาก็มีในสิ่งที่หนูไม่มีเขาก็บอกหนูก็ว่าทำไมไม่ไปหาเด็กคนนั้นเลยล่ะเขาตอบหนูเมื่อเช้านี้ว่าพี่ภาระเยอะ
ภาระเยอะ
คำตอบแต่ละอย่าง
มันดู
เออแล้วแล้ว
อะไรคือไม่ได้มีแบบฉันรักเธอ
เออ
ใช่มัน
ฉันอยากอยู่กับเธอ
ภาระเยอะ
เออแล้วขอโทษนะต่อไปจะไม่ทำอีกมีประโยคเหล่านี้อะไรไหม
อ่ามีแต่เราถามก่อนเขาถึงตอบค่ะไม่ไม่มีเขาพูดก่อนเขาพูดแค่ว่าเขาเสียใจ
อืม เมื่อ เออเมื่อเราถามมันมีคำตอบเดียวล่ะค่ะเขาคงตอบอ๋อพี่ไม่ได้รู้สึกเสียใจเลยก็คงไม่พูดคำนั้นอ่ะ
เออ อืมมันแล้วแล้วนี่เขามีอะไรดีๆให้เราอยู่ต่อบ้างครับคุณดาวครับ
ในในมุมของเราเขาก็ take care ค่ะแต่ว่าในในมุมของคนอื่นเนาะถ้าพูดถึงที่บ้านเรา
อ่า
ที่ทำงานเราเพื่อนเราเนี่ยไม่มีใครชอบ
อ่า อ๋อ
อ้าว
อ่าเออขอตัวอย่างคำว่า take care หน่อยฮะ
แต่เหมือนเวลาเราไป hang out เขาก็จะดูแล รับไปรับไปส่งแล้วก็เหมือนเปลี่ยนชุดเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ทำกับข้าวให้ทุกวันเช้าเย็นเพราะเราเป็นคนตื่นสาย
อ๋อ ทำกับข้าวเก่ง
อืม
เท่านั้น
เสน่ห์ปลายจวัก
เพราะ
ดูแลดูแล take care take care
ประมาณ นั้น
อืม
เอ้คุณดาวคะในการที่เขาจะต้องไปผูกข้อไม้ข้อมืออะค่ะคิดว่ามันจะเป็นแบบเหมือนแบบผูกข้อไม้ข้อมือให้เงินแล้วจบเลย หรือว่าทำตัวเป็นสามีที่จะต้องดูแลภรรยาคนนั้นไปตลอด
เออ ใช่ แล้วพ่อแม่เจ้าสาวที่เขาบังคับให้แต่งอะเขาไม่ให้อยู่เฝ้าเมีย
ใช่ ใช่
เฝ้าลูกสาวเขาเหรอ
มันได้มีการพูดกันไหมคะ
หนูมีการถามไปค่ะว่าคือคิดว่าผูกแล้วมันจะจบหรอแล้วฝั่งนั้นเขาจะยอมหรอเขาก็บอกหนูว่าเขา
ค่ะ
เขาจะคุยกับผู้หญิงเขาจะคุยกับน้องคนนั้นว่าเขาจะไม่ไปอยู่บ้าน เพราะเขาจะอ้างเขาจะใช้เหตุผลว่าเขาต้องมาทำงานในตัวเมืองทุกวัน และไม่สามารถไปนอนที่นั่นได้เพราะมันไกล
ค่ะ
แล้วเขาก็จะค่อยๆหลังจากที่เขาไปผูกข้อไม้ข้อมือกันเขาจะมีการคุยว่าจะไม่มีการจัดงานไม่มีการอะไรใดๆเป็นแค่การผูกข้อมือแล้วเขาก็จะค่อยๆเฟดตัวออกมาพูดว่าเอองานยุ่งไม่ว่างไปหา แล้วเขาก็ให้เหตุผลว่าน้องมันยังเด็กเดี๋ยวมันก็คงเหงาแล้วมันก็ไปหาคนอื่นเอง
โอ้โห เป็นแผนการที่รัดกุมมากเลยฮะ
หลวม
<laughs> คือแล้วคุณคุณดาวคิดว่ามันจะสำเร็จตามที่เขาพูดไหมอันนี้ถามจริงๆพอพอเออพอฟังมาแบบเนี้ยเราคิดว่าเออมันน่าจะเป็นไปได้ตามที่เขาพูดไหมฮะ
ใช่ ถ้าแค่เนี้ยถ้าแค่เนี้ย
อันนี้หนูไม่แน่ใจเลยค่ะคือณตอนนี้หนูคิดอะไรไม่ออกเลยคือสติมันไม่อยู่กับตัวแล้วอ่ะพี่
โอเคแล้วสิ่งที่คิดไม่ออกเนี่ยมีมีทางเลือกที่จะ เลิกกับเขาไหมครับ
คือหนูบอกเขาว่าถ้าจบเรื่องนี้หนูพยายามให้มันจบเร็วที่สุดโดยการที่แบบหนูบอกว่าถ้าหาทางออกได้แล้วอ่ะ เดี๋ยวจะกลับมาอยู่กับหนูอ่ะหนูขอหลักประกันที่มั่นคงเพราะว่าที่บอกว่าจะไปขอกับแม่เรากับอะไรอ่ะถ้าคุณไปผูกแขนกับเด็กคนนั้นก่อนแสดงว่าเราเป็นเมียน้อยเลยนะถึงคุณจะคุยกับบ้านเราก่อนก็ตามแต่คุณไปทำพิธีกับบ้านนั้นก่อน
ถูกต้อง ผูกแขนก็แต่งงานเหมือนกันนะ
ถึงเราจะอยู่
ใช่ใช่เขาเขาบอกว่า
ใช่คือ
อืม
ในตามธรรมเนียมผูกแขนก็คือการแต่งงานเลย
การแต่งงานแล้ว
อืม
แล้วคุณจะให้บ้านเราโดนถอนถอนงอกเหรอหนูก็พูดประมาณนี้เขาก็
อืม
คำว่าหลักประกันของคุณดาวคุณดาวจะเอาอะไรคะ
บอกว่า จะจดทะเบียนสมรสค่ะ
อ๋อให้มันเหมือนแบบมีศักดิ์ศรีมากกว่าการผูกข้อมืออย่างเงี้ยเหรอ
อืม อยู่ๆ
ประมาณ
ผูก
ก็ไป
นั้นค่ะคือ
คือจะผูก
ผูกผูกมัดตัวเอง
ผูกมัดกับเขาด้วยทะเบียนสมรสเลยใช่ไหม
หนูอยาก ทางแถบบ้านหนูเนาะถ้าไม่ถ้าถ้าไม่จดทะเบียนสมรสอะมันจะมีการทำสัญญาสัญญาว่าถ้าใครผิดสัญญาที่จะไปมีคนอื่นไปอะไรอย่างเงี้ยจะต้องโดนปรับเท่านั้นเท่านี้คือหนูอยากให้เขาทำแบบเนี้ยกับฝั่งหนู
อ๋อทำเป็นสัญญาสัญญาแถวบ้าน
ถ้าจบเรื่องนี้แล้ว
มันฟ้องกันได้จริงๆเหรอคะสัญญานั้น
บังคับบังคับใช้ได้ไหมฮะ
ได้ค่ะเขาหนูเท่าเท่าที่หนูทราบใช่ใช่ค่ะเท่าที่หนูทราบเขาก็ทำกัน
เขานับถือกันแถวนั้น โอเค
ไม่แต่ว่าถ้าตามธรรมเนียมของไม่รู้นะพี่ไม่รู้ว่าตามภูมิภาคนั้นถ้าเขาไปผูกข้อไม้ข้อมือแล้วแสดงว่าเขาคือสามีของผู้หญิงคนนั้นแล้วหนูก็คือเมียน้อยหรือเปล่าคะในตามความเชื่อของคนแถวนั้น
อืม
ในตามความเชื่อของคนแถวนั้นเป็นแบบนั้นค่ะแต่เขาพยายามที่จะใช้คำอื่นโดยการโดยการพูดว่าแค่ไปรับผิดชอบจะไม่มีพิธีรีตองอะไรทั้งนั้นแค่ไปรับผิดชอบเขาจะใช้คำนี้แต่ในความคิดผู้หญิงอะเนาะพี่มันก็ต้องคือผู้ใหญ่ฝั่งนั้นเขาก็คงไม่ยอมอะเขาก็คงจะต้องทำให้มันเป็นพิธี
อ่า ก็แต่งงานนั่นแหละ เออ
ซึ่งซึ่งหนูจะงัดด้วยอะไรพี่แค่แค่แค่สงสัยนิดนึงก็
เขาอยาก กระดาษใบหนึ่ง
ก็ในเมื่อเขาฝั่งนั้นก็สมมติว่าท่าเนี้ยมันคือการที่บอกว่าแฟนหนูไปเป็นสามีเขาแล้ว
เขาผูกแน่แหละอ่ะ
เออเขาเขาต้องการแน่ๆหนูต้องการงัดด้วยทะเบียนสมรสที่เป็นกฎหมายอีกอีกฉบับหนึ่งว่าไม่ใช่กูคือเมียฉันคือ
ฉันคือหลวง
เออ
หลวงอย่างเงี้ยเหรอคะ
ถ้าถ้าสมมติว่าในกรณีที่หนูไปจดหลังหลังหลังจากที่เขาไปแต่งกันแล้วมันก็
เขาไปผูกค่ะ
อ่า
มันมันมันก็ไม่มีผล แต่หนูก็คิดว่าอ่ะถ้าหนูไม่ได้เลยในสิ่งที่หนูต้องการก็ไม่ใครก็ใครตั้งแต่
อ๋อก็คือจะไฟเลยก็จะจดมาชนเลยเอาสิ
พยายามที่จะคุยด้วยเหตุผล
อ่าฮะ
ว่า
อ่าฮะ
อ่าคุณยอมโอเคถ้าคุณถ้าคุณทำได้เราก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วก็ทำตามที่ฉันขอก็คือจดทะเบียนสมรสหรือไม่ก็มาคุยกับฝั่งฉันให้มันแบบให้มันเป็นไปตามจารีตประเพณีให้มันเรียบร้อยแต่ถ้าสมมติว่าเขาเลิกไม่ได้ตามที่เขาพูดจริงๆ
อืม
หนูก็ พร้อมที่จะไฟเลยก็คือฉันไม่ได้ในสิ่งที่ฉันต้องการ
ไฟคืออะไรหนูก็เลยพร้อมที่จะหย่า
หนูก็เลยพร้อมที่จะทำให้ถ้าหนูไม่ได้ผู้ชายคนนี้น้องคนนั้นก็ต้องไม่ได้แล้วทั้งสองคนนี้ก็จะไม่ได้เป็นความลับอีกต่อไป
ถ้าผู้ชายไม่เอาคือก็หย่าหนูก็คือเป็นม่ายหนูก็โอเคคิด
ก็โอเคค่ะถ้าถึงจุดนั้น
ถึงจุดนั้นแต่ว่าทุกคนก็ต้องไม่ได้เลยเลย
ก็ก็คงต้องยอม
แล้ว
ใช่ค่ะ
โอเคทุกคนไม่ได้หมดละสิ่งที่หนูได้มาคือคำว่านางเป็นขยะที่ทิ้งไว้กับหนูแบบ
ใช่จดทะเบียนด้วย
คือ อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ได้พูดถึงคนอื่นที่หย่าในคดีนะ
อ่าอ่า
อันนี้หมายถึงแบบคือคนอื่นอาจจะยังรักกันมากใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแต่หนูไม่อ่ะหนูมาเพื่อความแค้นแล้วกูก็คือ
ใช่ใช่ใช่ ใช่
นี่กูได้คำนี้
อืม
กูได้หย่า
ความความคิดหนูคือเขาอ่ะจะไม่ยอมแต่งกับหนูพอเขาไม่ยอมแต่งปุ๊บหนูถึงจะเปิดให้เรื่องเนี้ยเป็นสาธารณะก็คือไม่เก็บเป็นความลับมันคงไม่ถึงขั้นไปแต่งนะคะพี่
ก็คือจะทำลายชีวิตไปเลยว่าอ่ะผู้ชายไปมีอะไรกับเด็กอายุสิบห้าต้องโดนจับแน่
พอพอเข้าใจ ใช่ค่ะ
ให้ผู้ชายโดนจับ
ใช่ก็คือจะเปิดเปิดไปเลยถ้าเขาไม่ยอมถ้าสมมติว่าเขาจบเรื่องแล้วแล้วเขาไม่ยอมไปแต่ง
ๆด
อ่า
ดาวต้องการ
จบเรื่องเออจบเรื่องให้เวลานานแค่ไหนในการจบเรื่องนี้
อะไร
เขาบอกว่าเขาไม่กำหนดวันให้หนูแต่หนูนะมีวันในใจว่าถ้าวันไหนที่เขาไปคุยปุ๊บหลังจากนั้นไม่เกินเดือนต้องเลิกคุยต้องเลิกทุกอย่างต้องตัดขาดทุกอย่างให้ได้ภายในหนึ่งเดือน
ไม่มีทางอ่ะก็พ่อแม่เขา
พี่ว่า
มัน
ที่คิดว่าการไปผูกข้อมือแล้วจะจบพี่ว่าไม่พี่ว่ายากเพราะว่าเขามีในมือแล้วว่าเขาไปฟ้องตำรวจเมื่อไหร่แฟนคุณดาวก็จะ
ไม่จบ แฟนก็โดนจับ
ใช่ก็จะโดนจับ
เขาไม่เขาเขาไม่มีทางหลุดหลุดได้อยู่แล้ว
ใช่เขาจะเขาก็พี่ว่าเขาก็ต้องทำทุกวิถีทางเพื่อ
จนกว่าเด็กจะอายุสิบแปดป่ะที่มันรู้นิติภาวะ
ไม่แต่ว่ามันผิดไปแล้วไงมันไปมีอะไรไปแล้วอ่ะใช่มันก็ถือว่าเป็นคดีไปแล้วไงล่วงละเมิดแบบเด็กยังไงมันก็ถือเป็นคดีแล้วอ่ะ
มันทำผิดไปแล้ว อืม ตามหลักทฤษฎีแล้วยากที่คุณดาวจะครอบครองผู้ชายคนนี้เป็นหนึ่งเดียว
เอางี้น้องดาวอยากถามอะไรพวกพี่คะอยากปรึกษาอะไรพวกพี่คะ
อืม ครับ
หนูอยากถามว่าในระหว่างที่หนูรอให้เขาไปจัดการเรื่องของเขาเนี่ยหนูควรจะทำตัวยังไงคือควรจะหึงเหรอคือควรจะไปตามจิกเด็กคนนั้นหรือควรจะอยู่เฉยๆไปเลย
ค่ะ
ถามใครก่อน
เอาพี่ต้นหอมก็ได้ค่ะ
หนูควรไปนั่งสมาธิ สมองหนูคือว้าวุ่นเต็มไปด้วยความแค้นไม่รับความจริง นี่พี่ไม่ได้ด่านะพี่แค่แนะนำว่าสติหนูกำลังกระเจิดกระเจิงแล้วกำลังจะเอาชีวิตทั้งชีวิตแลกกับผู้ชายที่นอกใจหนูแล้วเขากำลังจะไปแต่งงานต่อให้หนูมีความแค้นมีภาพในหัวที่ฉันจะเอาคืนอย่างนั้นอย่างนี้ก็ตามความจริงไม่มีวันเปลี่ยนความจริงคือเขาต้องรับผิดชอบฝั่งนั้นเราคิดเหรอว่าผู้ใหญ่ฝั่งนั้นน่ะเขาจะปล่อยผู้ชายคนนี้ไปง่ายๆเขาจะเอาแล้วถ้าไม่รับผิดชอบผู้ชายคนนี้ก็ติดคุกแล้วมันคืออะไรที่เราจะได้ครอบครองแล้วคือของไม่ดีอ่ะต้องเสียดายขนาดนั้นเลยเหรอต้องทิ้งเวลาทิ้งชีวิตเพื่อเอาตัวเองออกมาแบบดาวบอกว่าดาวจะเปิดให้สาธารณชนรู้ทั้งหมดเลยค่ะว่ามันเกิดเหตุการณ์เนี้ยดาวคิดว่าเขาจะด่าผู้หญิงคนนั้นเหรอแล้วดาวไม่โดนด่าเหรอดาวยังสั่งพี่เลยว่าพี่หอมอย่าด่าหนูนะเพราะดาวก็รู้อยู่ว่าสิ่งที่ดาวทำอ่ะคือไม่ฉลาดแต่วันเนี้ยอารมณ์มันมันมากกว่าเหตุผลการชั่งน้ำหนักของดาวอ่ะตอนนี้เหมือนกับดาวเป็นน้ำที่มีฝุ่นอยู่ในนี้เต็มไปหมดเลยอ่ะแล้วความรู้สึกอ่ะมันวนๆอยู่ในเนี้ยดาวมองไม่เห็นคำตอบที่ถูกต้องในชีวิตดาวเลยอ่ะ เพราะตะกอนอันเนี้ยมันยังไม่ตกตะกอนน้ำมันยังไม่ใสเวลาเนี้ยต่อให้ดาวพยายามคิดหาคำตอบคิดอะไรก็ตามดาวจะคิดแต่วนๆสักพักดาวจะกลับมาที่ความแค้นคิดไปสักพักดาวจะกลับมาที่ความแค้นกูจะเอามึงคืนยังไงอีเด็กคนนั้นมันจะยังไงมันจะวนอยู่แค่นี้ดาวพี่ถึงให้ดาวไปนั่งสมาธิแล้วรอวันที่ทุกอย่างมันนิ่งจริงๆตะกอนมันนอนก้นจริงๆเห็นความใสของน้ำจริงๆวันนั้นดาวจะเห็นคำตอบในแก้วใบนั้นวันนี้ยังไม่เห็นหรอกดาวขนาดเพื่อนดาวเตือนอะดาวยังไม่ตื่นเลยพวกพี่อะเป็นคนอื่นด้วยซ้ำต่อให้พี่บอกดาวมึงต้องเปลี่ยนอันนี้คือผู้ชายแม่งไม่ใช่ ดาวก็ไม่ฟังพวกพี่อยู่แล้วสติวันนี้มันยังไม่มาวันนี้มันจะวนพี่พูดถูกไหมว่าวันนี้ไม่ว่าดาวคิดอะไรก็ตามมันจะวนอยู่ที่เดิม
ใช่
มันจะวนอยู่ที่ความแค้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่เพราะมันเป็นเรื่องที่น่าแค้นดาวเราอยากจะเอาคืนเขาทุกอย่างแหละแต่ สิ่งที่ดาวยิ่งทำยิ่งคิดยิ่งทำ สิ่งนั้นมันทำร้ายตัวเองไปด้วยนะเรากำลังจะบาดเจ็บกับสิ่งที่เราไม่ได้ก่อเพียงแต่วันเนี้ยเรายังวางความแค้นลงไม่ได้เมื่อไหร่ที่ดาววางความแค้นลงได้แล้วดาวจะรู้เลยว่าทำไมชีวิตเราต้องเสียเวลากับคนคู่นี้
ค่ะ
ผู้ชายที่คบยังไม่ถึงสองปีอะนอกใจแล้วอะปกติไลน์มันจะออกอะมันอาจจะนานกว่านี้นะเพราะสองปีมันยังเป็นช่วงโปรโมชั่นเหอะเราอยู่นะแล้วเมื่อตัวเองทำผิด พี่ยังไม่ได้มีฟังประโยคที่เขารู้สึกสำนึกผิดจริงๆกับดาวเลยนะไม่มีประโยคไหนที่เขาแสดงความมั่นใจหรือต้องการให้ดาวอยู่แบบจริงๆอ่ะมันไม่มีนะมันมาจากการถามของดาวทั้งหมดเลยอ่ะถ้าผู้ชายคนเนี้ยไม่ได้รักเราจริงเรายังอยากอยู่กับผู้ชายคนนี้เพื่อแก้แค้นจริงๆหรอความแค้นมันยังอยู่แหละดาว วางเร็วเท่าไหร่สติจะมาเร็วเท่านั้นงั้นวันนี้ให้เวลาตัวเอง อย่าถามพี่ว่าหนูควรทำยังไงหนูควรหึงหรือหนูควรจะทำอะไรไหม ความรู้สึกหึงมันจะเกิดขึ้นเองแหละดาวต่อให้ดาวนิ่งเฉยพี่บอกดาวอยู่เฉยดาวก็จะหึงเพราะบ้านนั้นมันได้ไปแล้วมันจะมีความรู้สึกความแค้นว่าโอ้ยกูแม่งอยู่กับไอ้เนี่ยทำไมกูถึงเป็นฝ่ายที่ต้องอดทนวะและให้พวกมันไปมีความสุขศีลเสมอกันให้เขาอยู่ด้วยกันแต่ถ้าดาวยังรู้สึกว่ากูก็เป็นคนแบบพวกมึงแหละดาวก็จะอยากอยู่กับพวกเขาอยู่ในไอ้วงกลมวงเนี้ยฉะนั้นพี่ว่าดาวให้เวลาตัวเองแล้วทำยังไงก็ได้รักตัวเองให้มากกว่านี้เห็นคุณค่าตัวเองให้มากกว่านี้และดาวจะเห็นจุดที่ดาวควรอยู่วันนี้สำหรับพี่ดาวยังรักตัวเองไม่มากพอ
ค่ะ
เห็นคุณค่าตัวเองมากกว่านี้ กูมีดีมากกว่านี้แล้วจะรู้เลยว่าจุดเนี้ยกูควรอยู่ไหมคนอย่างกูควรอยู่จุดตรงนี้หรอแค่สองปีมึงยังทำกูขนาดนี้กูคบกับมึงห้าปีสิบปีแล้วยิ่งจะคิดเรื่องแต่งงานเรื่องจดทะเบียนไปผูกมัดตัวเองเข้าไปอีกเกิดวันนึงผู้ชายคนนี้มันแสดงความเลวชัดเจนขึ้นมามันกลายเป็นทะเบียนสมรสนี้จะผูกมัดดาวด้วยนะไม่ได้ผูกมัดเขาอย่างเดียวนะ
ค่ะ
ฉะนั้นอาจจะให้เวลาตัวเองคิดให้รอบคอบมากกว่านี้ วันนี้มันยังเร็วเกินไปเพราะเรื่องเกิดเมื่อวาน ค่อยๆให้ ตะกอนมัน ลงไป มันใช้เวลาค่ะ แต่เดี๋ยวความรู้สึกคำตอบมันจะค่อยมาเรื่อยๆเองดาว วันนี้ยังคิดไม่ออกหรอก เดี๋ยวพรุ่งนี้มันจะเริ่มมาเรื่อย วันมะรืนมันจะเริ่มมาอีกละ คำตอบมันจะค่อยๆโผล่มาทีละนิด ทำให้เราได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้น แค่ณวันนี้บอกกับตัวเองว่า ฉันรักตัวเอง ตัวกูมีค่า
อืมโอเค
อืม
ค่ะ
ใครต่อดีคะ
อ่าพี่เติ้ลค่ะ
โอเคพี่พยายามเข้าใจนะว่ามันเพิ่งเกิดเมื่อวานแต่พี่อยากให้ดาวเปลี่ยนคำถามถามพวกพี่ใหม่จากที่บอกว่าระหว่างที่เรารอเขาไปผูกข้อไม้ข้อมือระหว่างเนี้ยหนูควรจะทำอะไรยังไง พี่รู้สึกว่าหนูควรถามพวกพี่ว่าหนูควรที่จะมีผู้ชายคนนี้ในฐานะคนรักต่อไปอีกหรือไม่น่าจะเป็นคำถามนี้มากกว่าจากแบบ คำถามมากมายที่อยู่ในหัวดาวอะพี่ว่าโฟกัสแค่ตรงเนี้ยพอ ว่าผู้ชายคนเนี้ย มันสมควรแล้วเหรอ มันมีคุณค่ามากพอเหรอที่เรายังจะคบเขาเป็นแฟน และเราจะไปทำอะไรมากมายเพื่อที่จะเอาเขากลับมา เขานอกใจเราหนึ่ง เขาไปมีอะไรกับเด็กอายุสิบห้า ซึ่งมันแสดงว่าวุฒิภาวะเขาไม่มีเลยดาวในการกระทำของเขาครั้งนี้ การที่หนูจะยังมีเขาต่อไปในชีวิตในฐานะแฟน มันจะเพิ่มปัญหาในชีวิตหนูมากขึ้นไปอีก และไม่รู้มันจะจบสิ้นที่เมื่อไหร่ สำหรับพี่สั้นๆตรงนี้พี่รู้สึกว่าถ้าหนูกลั้นใจยอมเจ็บแล้วปล่อยเขาตรงนี้มันจะเป็นประโยชน์กับชีวิตหนูมากที่สุด อันนี้สำหรับพี่นะคะ
พี่เผือกในฐานะผู้ชายค่ะ
พี่เผือกค่ะ
มันหยุดได้ไหมคะ มันพลาดจริงไหมคะ
เออจริงๆเคสนี้ถ้าเป็นเพื่อนมาปรึกษาดาวพี่ว่าดาวก็ให้คำตอบเพื่อนง่ายๆเลย เหมือนที่พวกพี่กำลังให้ดาวอยู่คือมันชัดเจนมากสิ่งที่พยายามทำอยู่ทุกวันนี้มันคุ้มค่ากับการล้างคนคนหนึ่งไว้เปล่าลองถามตัวเองดูดีๆนะดาว เอ่อเราเพิ่งคบกันมาได้ไม่ถึงสองปีเนาะไม่ถึงสองปีก็ทำกูขนาดนี้ละเขายังใช่คู่ชีวิตเราอยู่หรือเปล่าเขาไม่มีอะไรกับเด็กสิบห้าคนที่ไปมีอะไรกับเด็กสิบห้าเหมาะจะเป็นคู่ชีวิตของเราหรือเปล่าเหมาะที่ทำให้เราเสียเวลาในชีวิตเพื่อเขาหรือเปล่าพี่เคยบอกหลายสายว่าคนเรามันจะเสียเวลาไปกับคนเลวๆแล้วก็โทรเข้ามาถามว่าแบบความรักที่ดีอยู่ไหนคะหรือว่าคนรักที่ดีจะต้องทำยังไงคะมันทำอะไรไม่ได้เพราะว่าคุณเป็นเสียเวลากับคนเลวๆอยู่เนาะแล้วตอนนี้ดาวไม่ได้เสียแต่เวลาดาวเสียจิต ดาวเสียสติพอใจเย็นๆลงแล้วดาวลองย้อนกลับมาฟังตัวเองในสิ่งที่ดาวแผนการที่ดาวกำลังจะทำแล้วดาวลองถามตัวเองว่าเฮ้ยจิตใจมันต้องลงไปตกต่ำขนาดนั้นเหรอเพราะผู้ชาย แบบนี้เหรอแล้วฉันไม่มีโอกาสในชีวิตที่เหลือเนี่ยอายุเพิ่งยี่สิบห้ามันจะไม่เจอดีกว่านี้เหรอลองตั้งสติแล้วถามตัวเองดูถ้าถามตัวเองไม่ได้ลองจินตนาการว่าถ้าเพื่อนมาถาม เราจะบอกเพื่อนว่าอะไรพี่ว่าดาวตอบได้เร็วมาก
ค่ะ
เหมือนที่เพื่อนๆรอบตัวดาวพูดถึงเขา ในแบบเดียวกันนะ
ค่ะ
ครับ
โอเคค่ะอ่ะเป็นกำลังใจให้ในทุกการตัดสินใจของดาวนะคะ
อืม จ้ะ
พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ